ชาวนาจังหวัดอ่างทองขอให้คสช.ดูแลราคาข้าวนะคะ หลังปรับลดลงเหลือตันละ 5,000 บาท ขณะที่ธกส.หลายจังหวัดเร่งจ่ายเงินจำนำข้าวให้ชาวนาอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่จังหวัดนครราชสีมาทหารมณฑลทหารบกที่ 21 กองทัพภาคที่ 2 ร่วมกับสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอำเภอพิมาย จ่ายเงินค่าจำนำข้าวให้กับชาวนาอย่างต่อเนื่อง โดยธกส.นครราชสีมาตั้งเป้าจะจ่ายเงินให้ครบทั้ง 82,300 คน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 7,085 ล้านบาท ภายในวันที่ 13 มิถุนายนนี้ ขณะที่พันเอกชินกาศรัตนจิตติ โฆษกกองทัพภาคที่ 2 เปิดเผยว่าธกส.จ่ายเงินให้ชาวนาตามโครงการรับจำนำข้าวในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20 จังหวัดแล้วจำนวน 260,646 คน เป็นเงินกว่า 20,870 ล้านบาท คาดว่าจะจ่ายให้ครบทั้งหมดภายในเดือนมิถุนายนนี้ ส่วนบรรยากาศการรับเงินจำนำข้าวงวดที่ 2 ที่จังหวัดพิจิตรทั้ง 14 สาขาคึกคัก ชาวนาทยอยนำสมุดบัญชีธนาคารมาปรับสมุดและทำธุรกรรมทางการเงินตั้งแต่เช้านายขวัญชัยเกิดขันหมากผู้อำนวยการธกส.จังหวัดพิจิตรกล่าวว่าธกส.จังหวัดพิจิตรรับโอนเงินค่าจำนำข้าวงวดที่ 2 1,646 ล้านบาท ซึ่งได้กระจายไปตาม 14 สาขาเพื่อจ่ายให้ชาวนาตามใบประทวนคาดจะสามารถจ่ายให้ถึงมือชาวนาได้ครบภายในวันที่ 12 มิถุนายนนี้ ส่วนที่จังหวัดอ่างทองชาวนาเริ่มนำข้าวที่เก็บเกี่ยวได้ในการทำนารอบแรกของปีมาขายให้กับโรงสีในพื้นที่จากการตรวจสอบพบว่าราคาข้าวปรับลดลงโดยข้าวเปลือกเจ้าพันกข31อยู่ที่ตันละประมาณ 4-5,000 บาทขณะที่ข้าวหอมมะลิพันธุ์ปทุมธานีอยู่ที่ตันละ 6,000 บาทนางจรินวานินอายุ 52 ปีชาวนาหมู่ที่ 3 ตำบลรำมะสักอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองเปิดเผยว่าทำนาทั้งหมด 16 ไร่ลงทุนไปไร่ละเกือบ 8,000 บาทแต่ขายข้าวได้ตันละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นจึงอยากให้คสช.ช่วยดูแลราคาข้าวให้กับชาวนา